วันนี้หลายจังหวัดทางภาคเหนือและทางภาคกลางก็เตรียมพร้อมรับมือกับพายุไต้ฝุ่นคันแมกีที่กำลังจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามนะคะแล้วก็จะเข้าสู่ประเทศไทยในช่วง 1-2 วันนี้ตอนนี้หลายพื้นที่ก็ยังมีปัญหาน้ำท่วมที่ค้างอยู่จากฝนที่ตกหนักและน้ำป่าไหลหลากที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาค่ะ ฝนที่ตกหนักต่อเนื่องบริเวณพื้นที่ลุ่มน้ำด้านเหนือและท้ายเขื่อนเจ้าพระยาส่งผลให้ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาและลำน้ำสาขาเพิ่มสูงขึ้นอีกครั้งบางพื้นที่ลุ่มต่ำน้ำเริ่มล้นตลิ่งเข้าท่วมสร้างความกังวลแก่ชาวบ้านในพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากเนื่องจากเพิ่งจะทำความสะอาดบ้านหลังน้ำลดไปได้ไม่กี่วัน ขณะที่เจ้าหน้าที่เทศบาลนครนครสวรรค์เร่งติดตั้งเครื่องสูบน้ำและบล็อกท่อระบายน้ำตามจุดต่างๆเพื่อป้องกันน้ำไหลย้อนท่อระบายน้ำเข้าท่วมชุมชนและเขตเศรษฐกิจชั้นใน นายจิตตเกษมนิโรธนรัตน์นายกเทศมนตรีนครนครสวรรค์เปิดเผยว่าแม้ปีนี้ปริมาณน้ำไหลผ่านจังหวัดนครสวรรค์จะมากแต่ก็ยังต่ำกว่าปี 2554 มากจึงมั่นใจว่าน้ำจะไม่ท่วมเขตเศรษฐกิจเมืองปากน้ำโพแน่นอนเพราะว่ามีแผนรับมือกับสถานการณ์น้ำไว้แล้ว ที่จังหวัดกำแพงเพชรเจ้าหน้าที่แขวงทางหลวงชนบทกำแพงเพชรพร้อมด้วยผู้นำท้องถิ่นและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าสำรวจสะพานคนทีข้ามแม่น้ำปิงที่ตั้งอยู่ระหว่างตำบลธรรมรงค์และตำบลคนทีจังหวัดกำแพงเพชรหลังแม่น้ำปิงมีระดับน้ำสูงขึ้นและไหลเชี่ยวกรากจนกัดเซาะบริเวณคอสะพานเกิดเป็นโพรงขนาดใหญ่จึงต้องห้ามรถบรรทุกขนาดใหญ่ทุกชนิดสัญจรผ่านเป็นการชั่วคราวทันทีเพื่อป้องกันการทรุดตัวและอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้น ส่วนรถยนต์ขนาดเล็กยังสามารถใช้เส้นทางได้แต่ว่าก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังค่ะ ขณะที่เจ้าหน้าที่เตรียมติดตั้งสะพานเบลลี่ซึ่งเป็นสะพานเหล็กแบบถอดประกอบได้ไปติดตั้งบนสะพานช่วงที่น้ำกัดเซาะเป็นการชั่วคราวก่อนเพื่อให้การสัญจรกลับมาใช้งานได้โดยเร็วเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านในพื้นที่ก่อนจะเริ่มโครงการซ่อมแซมโครงสร้างหลักของสะพานคนทีให้กลับมามั่นคงแข็งแรงต่อไป ที่จังหวัดอ่างทองเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าป่าโมกพายเรือเข้าไปย้ายมิเตอร์ไฟฟ้าในพื้นที่หมู่ที่ 6 ตำบลโผงเพงอำเภอป่าโมกให้พ้นน้ำเพื่อความปลอดภัยของชาวบ้านหลังคันดินกั้นน้ำหมู่ที่ 5 พังทลายทำให้น้ำหลากเข้าท่วมสูงกว่า 2 เมตรขยายเป็นบริเวณกว้าง หลังจากชาวบ้านบางส่วนยังไม่ยอมย้ายออกจากพื้นที่เพราะว่าเป็นห่วงทรัพย์สิน ขณะที่บางรายน้ำท่วมกว่า 3 เมตรไม่สามารถพักอาศัยได้แล้วก็ต้องอพยพออกไปอยู่ด้านนอกชุมชนค่ะ ล่าสุดนายณัฐวุฒิอนุโยธานายอำเภอป่าโมกประสานทหารลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนและติดตั้งเต็นท์ชั่วคราวเพิ่มเติมให้กับชาวบ้าน ส่วนที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ชาวตำบลบางกระสั้น และตำบลบ้านเลน อำเภอบางปะอิน ที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ถูกน้ำท่วมซ้ำอีกรอบ ระดับน้ำสูงตั้งแต่ 10 เซนติเมตร ไปจนถึง 2 เมตร ทำให้หลายครอบครัวต้องขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูง เคลื่อนย้ายรถยนต์ รถจักรยานยนต์ไปไว้บนถนนป้องกันความเสียหาย ชาวบ้านบอกว่าก่อนหน้านี้น้ำลดระดับลงไปแล้ว เพิ่งจะทำความสะอาดบ้านกันไปไม่นาน น้ำก็กลับมาท่วมซ้ำอีก แล้วก็ท่วมสูงกว่าเดิมด้วยค่ะ เพราะว่าเขื่อนเจ้าพระยาปรับการระบายน้ำเพิ่มนั่นเองค่ะ